สวัสดีค่ะ วันนี้มีนัดส่งของสองที่นะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันให้ได้นะคะ ที่แรกคือ บ้านขนมคุณพัฒนาค่ะอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ที่สองก็คือ ฟาร์มมทสค่ะ อยู่ที่ฟาร์มมทสประตูสี่นะคะ มาดูกันว่าสินค้าที่เรียงรายอยู่ณตอนนี้นะคะ มีอะไรบ้าง ลองมาดูแต่ละถุงกันเลยนะคะ นี่ค่ะ พอกด้วยใบเตยหอมกลิ่นของใบเตยเข้าถึงไข่แดงด้านในไม่ว่าจะดาวหรือจะต้มนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อมานะคะ เป็นไข่เค็มอินเตอร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นใบเตยนะคะ ต่างกับไข่เค็มใบเตยตรงที่เราใช้แกบในการพอกกลิ่นของใบเตยเข้าถึงไข่แดงด้านในไม่ว่าจะดาวหรือจะต้ม มีวันที่บอกด้านหลังแพ็คนะคะ สามารถกำหนดความเค็มเองได้ด้วยค่ะ เหมาะเป็นของฝากมากเลยนะคะ เค็มต่อมาเป็นไข่เค็มอินเตอร์สูตรสมุนไพรค่ะ จะมีกลิ่นหอมของข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ สามารถกำหนดความเค็มได้ ดูได้จากวันที่ที่ระบุด้านหน้าแพ็คเลยค่ะ วันนี้จะพาไข่เค็มบ้านสมุนไพรจิดาภาไปส่งถึงที่หมายเลยนะคะ อย่าลืมแวะอุดหนุนกันได้ทั้งในจังหวัดและก็ต่างอำเภอนะคะ เข้ามาดูในใต้คลิปนี้นะคะ จะได้แวะเข้าไปอุดหนุนได้ถูกค่ะ ใกล้ที่ไหนแวะอุดหนุนได้ที่นั่นเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ